ไปดูมาแล้วนะครับผมกับเสือหนังไทยแอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปีนะทุกคนที่เรียกได้ว่าต้องดูในโรงเลยนะฮะเพราะว่านี่เป็นหนังที่เรียกได้ว่าแบบรวมนักแสดงนำแถวหน้านะฮะคือเรียกได้ว่าแบบโอ้โหมาเล่นในฉากบู๊ฉากแอคชั่นต่างๆสาดกระสุนมันกระจายนะฮะคือถ้าเมืองนอกเนี่ยมันมีหนังอย่าง Marvel นะฮะจักรวาลแบบ MCU อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอินเดียมีบาฮูบาลีอะไรอย่างเงี้ยนะเมืองไทยเนี่ยนะก็ต้องมีจักรวาลขุนพันธ์เนี่ยแต่ว่ารอบนี้ไม่มีขุนพันธ์มานะฮะเพราะว่าจักรวาลนี้เนี่ยเขาได้เอาตัวร้ายนะฮะในเรื่องขุนพันธ์เนี่ยมากลายเป็นตัวเอกนะฮะนั่นก็หมายความว่านี่คือหนังที่เป็น
ในเมื่อคุณรู้ว่าผมเป็นเสือหนึ่งในเสือ ทำไมคุณไม่
anti-hero นำเรื่องนั่นเองนะฮะเป็นสี่เสือที่เป็นวายร้ายระดับตำนานนะฮะมีตัวตนอยู่
คุยกันดีๆได้ไหม
คนดีหรือคนเลว
จริงนะฮะแต่ว่ามันเล่าเรื่องในแบบที่เป็นแอคชั่นแฟนตาซีศาสตร์คาถาอาคมนะฮะคือมันมีความแบบนึกถึงพวกอเวนเจอร์อะไรอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าเป็นอเวนเจอร์ที่มีความเป็นแบบว่าไทยสไตล์นะฮะ คือผมรู้สึกว่าทั้ง CG เอยทั้งฉาก production นักแสดงงานภาพงานบทงานอะไรต่างๆทุกอย่างมันเริ่มแบบมีความแบบ
กระสุนพิษล่ะ
พร้อมเพรียงมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่โขมเองเนี่ยเขาก็ทุ่มเทนะ
ไม่กลัว เบ้นิดหน่อย
ไม่มีวันหมดทำงาน
เป็น10 ปีนะเพื่อที่จะปั้นจักรวาลของขุนพันธ์เนี่ยขึ้นมานะฮะแต่ว่าตอน
ถ้าทั้งสามคนร่วมมือกันแผนเราสำเร็จแน่
แน่นอนจ้ะ
นี้เขาก็จะเล่าแบบย้อนไปถึงก่อนที่จะมียุคขุนพันธ์น่ะยุคที่เป็นช่วงสมัย
ลอบสังหารจอมพล
กูไม่ร่วมมือกับใครทั้งนั้น
แบบสงครามโลกครั้งที่ 2 ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่าจ้าง 1 ล้านบาท
ก็จะเป็นแบบว่ามีจอมพล
ผมได้ข่าวว่า
นึกถึงจอมพลคนไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในเรื่องก็จะมีแบบจอมพลผู้บ้าอำนาจคนหนึ่งนะที่จะแบบว่าเป็นคนกุมอำนาจหลายอย่างเลย
เสือ แฝงตัวเข้ามาในงานนี้เพื่อจะมาลักพาตัวของผม แต่ผมไว้ใจผู้ใหญ่ฝ่าย
นะฮะแต่ว่าเขาก็ต้องแบบว่าเหมือนต้อง
ไว้ใจจัดการพวกมันได้
ดูแลทั้งฝั่งการเมืองด้วยแล้วก็แบบว่าต้องให้เสือแบบว่าไม่มาคานอำนาจเขาได้ด้วยอะไรแล้วผมก็รู้สึกว่าในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงความเป็น propaganda Thailand ในยุคเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเปิดมาตอนแรกนี่คืออลังการมากทุกคนนึกว่าเป็นหนัง
คุณรู้ใช่ไหม เกียรติคือใคร อย่าให้มันท่องบนได้ก็แล้ว
musical อะไรเงี้ยคือแบบว่าโอ้โหมีการร้องเล่นเต้นรำเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการแบบว่าเหมือน parallel กับความเป็นจริงที่แบบว่าเอาเสือมาเป็นตัวละครบนโชว์ละครเวทีแต่ว่าเฮ้ยตัดภาพมาเป็นเสือในชีวิตจริงที่มันไล่ล่ากันอยู่หรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ผมว่าชั้นเชิญในการเล่าเนี่ยถือว่าสนุกมากนะฮะคือในแง่ของตัวเรื่องเองเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะมีจุดที่มัน
อุดมการณ์ของเสือฝ้าย
เร็วไปบ้างช้าไปบ้างหรือว่ามันไม่สมเหตุสมผลบ้างในบางจุดอะไรเงี้ยแต่ว่า
การ ตำแหน่งต่างๆ
อยากได้ที่นาน
รวมๆแล้วเนี่ยคือในแง่ความบันเทิงเนี่ยอันนี้ต้องยกเลยว่าผมให้เต็ม 10 เลยนะในแง่นี้คือผมรู้สึกว่ามันสนุกเลยอ่ะมันโคตรสนุกเลยนะฮะพี่ขมเคยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเหมือนกับเนี่ย
เพราะที่นี่มีอำนาจ ที่ก็ดูแลใครไม่ได้
Guardian of the Galaxy ของเขาเลยนะฮะคือมันรวม
จะหรือไป มิตรหรือศัตรู
ไอ้พวกแบบเหล่าวายร้ายเหล่าฮีโร่ที่มันไม่ได้จะชอบหน้ากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะต้องมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะจนกระทั่งแบบว่ากลายเป็นทีมเดียวกันนะฮะก็ต้องไปดูกันว่าเป็นยังไงแล้วในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีตัวละคร โรสลินนะฮะที่แบบว่ารับบทโดยคุณหลินเนาะก็แบบเขาก็จะไปอยู่ในทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกันแทบจะแบบว่าคืองานก็ต้องทำงานด้วยกันแล้วก็เผลอๆแย่งผู้หญิงคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีความเป็นหนังชายแท้หน่อยอยู่เหมือนกันนะซึ่งอันนี้มันเป็นความถนัดของพี่โขมที่จะมีความแบบความเป็นลูกผู้ชายเยอะอยู่ในหนังถ้าเป็นเมืองนอกก็นึกถึงพวกแบบแซ็กสไนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่แบบว่าคนจะต้องฟิตกล้ามฟิตหุ่นต่างๆก็ในเรื่องของ visual การถ่ายทำผมว่า ไปไกลมากนะฮะผมก็ถือว่าผมชื่นชมมากๆเลยเพราะว่าในหนังไทยเนี่ยนะเราจะรู้สึกว่า มันจะมีความติดติดขัดขัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเราดูแบบโอ้ย CG ไม่เนียนหรือนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมนะรอบเนี้ยผมรู้สึกว่า
ในเมื่อคุณรู้ว่าผมเป็นเสือวิ่งหนีเสือ ก็ฝากผมกันดู
ตั้งแต่แบบมีหนังเนี่ยตาคีเจเนซิสเอยอะไรเอยออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกหนังไทยมันทะเยอทะยานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าผมอะรู้สึกว่ามันเป็น move ที่ดีนะเพราะว่า
คนดีหรือคนเลว
มันทำให้แบบ หนังไทยเนี่ยมันถูกแบบว่าสามารถที่จะเล่าได้แบบว่าในสเกลที่มันใหญ่ขึ้น หรือว่าคนแบบกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นนะฮะเรื่องนี้พี่ขมก็คือแบบว่าคือใส่ยับเลยนะฮะใส่แบบว่าเหมือนกับไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะฮะก็คือทุ่มเททุ่มทุกอย่างใส่ลงไปในหนังเรื่องนี้แบบบ้าพลังจัดๆเลยจนบางทีก็รู้สึกว่าโหแอคชั่นแม่งติดกันแบบทีๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าหนังมัน2ชั่วโมงกว่า
ฉันมีงานใหญ่ที่ทำงาน
มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนดูไปชั่วโมงนิดๆเองนะฮะ
ถ้าทั้งสามคนร่วมมือกันแผนเราสำเร็จแน่
ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันเร็วมากเลยให้ดูอีกรอบก็ยังดูได้นะเหมือน
งานอะไรจ๊ะ
Avengers Endgame อะถามว่าให้ดูอีกรอบอีก10 รอบก็ยังดูได้ใช่ไหม
ลอบสังหารจอมฝีมือ
นะฮะเรื่องนี้ก็เหมือนกันผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เหมือนกับ
กูไม่ร่วมมือกับใครทั้งนั้นค่าจ้าง 1 ล้านบาท
hype ความเป็นแฟนดอมของไทยอะนะฮะคือถ้าแบบว่าผีเนี่ยมันมีแฟนดอมธี่หยดมาแล้ว
ผมได้ข่าวว่าพวกเสือ
นะฮะในฝั่งแอคชั่นในฝั่งแบบว่าอาคมคาถาอาคมต่างๆแฟนตาซีหรืออะไรเงี้ย
แฝงตัวเข้ามาในงานนี้เพื่อจะมาล่าค่าตัว แต่ผมไว้ใจพวกมันไม่ได้
เฮ้ยมันมีความเป็นไทยมากทุกคนมันมีความเป็น local มากๆนะฮะแล้วผมรู้สึกว่า
ผมจะจัดการพวกมันได้
สามารถที่จะเอาบริบทของเรื่องนี้มาเล่าให้กลายเป็น
ตำรวจรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใคร
หนังจักรวาลที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะเฮ้ยเจ๋งนะฮะมันมีความเป็นแบบหนังฮีโร่หนัง
เหรียญให้มันคล่องตัวแรกเลยแล้ว
anti-hero อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็เหมาะกับยุคนี้พอดีเพราะว่ายุคนี้ถ้าแบบว่าเป็นคนดีเกินไปอะไรคนก็ไม่ชอบใช่ไหมคนหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาก็ต้องมีความแบบว่าดัดแปลงให้แบบว่าตัวละครเสือให้มันดูมีความเป็นมนุษย์ขึ้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าหนังมันก็มีความลงตัวในแบบของมันนะฮะเป็นหนังที่ดูเพื่อความบันเทิงเป็นหนังป๊อปคอร์นจริงๆเลยนะฮะเป็นหนังแบบ
อุดมการณ์ของเสือฝ้าย
ที่ดูแล้วมันจะสนุกนะดูกันทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
ตอนนี้มันกำลังถูกตำแหน่งบังตาอยู่
มันเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบว่าพอไปดูกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเอางี้
อยากได้เพื่อนมานาน ที่ไม่มีอำนาจ
เด็กๆเลิกเรียนกันไปดูหนังกันอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าโอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่ดีนะอยากให้มันเกิดบรรยากาศอย่างนี้ในหนังไทยเรื่องนี้ด้วยนะฮะคือเรารู้สึกว่า
ไปดูแลใครไม่ได้ ต่อจากนี้ไป
มัน คุ้มค่าตั๋วจริงๆในการที่จะเสียไปดูนะเพราะว่าแค่งาน
คือศัตรู
production อย่างเดียวก็คุ้มแล้วอะคือมันมี extra เต็มไปหมดเลยแต่ละฉากนี่คือแบบว่ามันใช้คนเยอะมากนะฮะแปลว่าความร่วมมือที่จะต้องทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ใช่ง่ายๆนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าสหมงคลฟิล์มใจป๋าใจป้ำมากๆเลยฮะรอบนี้ก็คือแบบทุ่มเทสุดๆนะฮะทุ่มทุนสร้างอะไรหลายอย่างนะฮะ ก็ขอให้แบบว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว เรายังอยากให้เรื่องนี้ไปต่อนะฮะเราเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะมีภาคต่อได้เผลอๆเป็นไตรภาคเลยก็ได้นะฮะเผลอๆสนุกกว่าขุนพันธ์อีก <laughs> นะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยถ้าเราจำได้ว่าวายของขุนพันธ์หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความเข้มๆที่มันยังไม่ได้แบบว่าสนุกสุดๆเนี่ยพอขุนพันธ์สองมันเริ่มเห็นความมันขึ้นแฟนตาซีขึ้นขุนพันธ์สามนี่โอ้โหแฟนตาซีจัดๆเลยนะส่วนขุนแผนฟ้าฟื้นก็อาจจะแฟนตาซีไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคแล้วแต่ขุนแผนไม่ได้เกี่ยวอะไรขุนพันธ์นะแต่ว่ากลับมาที่เรื่องนี้ผมว่ามันก็โอเคเลยผมว่ามันกำลังกลับมาในวายที่ดีนะฮะคือมันมีทั้งความแฟนตาซีแหละแต่ว่าเราว่ามันก็จะมีความสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในแง่ของการแบบว่าจะต้องชิงไหวชิงพริบกันไอตัวละครโจรต่างๆมันก็จะมีนิสัยที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกดีที่จะได้เห็นตัวละครที่รับบทโดยนักแสดงรุ่นใหญ่หลายคนรวมถึงนักแสดงแบบ รุ่นใหม่ที่น่าจับตาหลายคนอะไรเงี้ยมาอยู่บนจอแล้วก็แบบเหมือนเป็น character ที่ย้อนยุคอะนะฮะแล้วก็มันก็จะเห็นทั้ง production เห็นทั้งงานดีไซน์ action การแสดงของพวกเขาอะไรเงี้ยที่มันมีความแตกต่างออกไปจากบทที่เราเคยเห็นกันมาอะไรอย่างเช่นเป็นรักโรแมนติกหรืออะไรเงี้ยนะคือพอมาเป็นเรื่องนี้มันทุกคนมันมาดเข้มไปหมดอะนะฮะแล้วมันจะมีความแบบความแค่ costume ก็ยังเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการแต่งหน้าทำผมการเดินการแบบว่าใส่แจ็คเก็ตคือมันนึกถึงแบบว่ายุคเหมือนตอนที่พี่โขมทำหนังอย่างอันธพาลอะไรเงี้ยหรือว่าถ้า หนังพี่อุ๋ยก็จะมีไอ้2499อันธพาลครองเมืองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็ย้อนยุคเก่าไปกว่านั้นหน่อยนะฮะฉะนั้นไอ้ costume ช่วงยุคแบบ พูดเลยยุคจอมพลปอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ feel หนึ่งซึ่งเราก็คงเกิดไม่ทันนะแต่พอเราได้มาเห็นผ่านหนังอะไรเงี้ยเราก็สนุกดีนะฮะแล้วเรื่องนี้เนี่ยคือพี่ขมอาจจะเพิ่งทำไปเรื่องเนี่ยไอชพ1เนาะที่เป็นหนังซอมบี้ใช่ไหมเรื่องนี้มันก็จะมีแบบกองทหารที่เป็นเหมือนซอมบี้เว้ย อันนี้คือเกินคาดไปมากเกินไปไกลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นไปได้ยังไงวะจอมพลมีกองทหารซอมบี้เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย สนุกดีครับผมไม่รู้ว่าแบบกล้าจินตนาการอะไรอย่างงี้ได้ไงแต่ว่ามันใช่เลยนะฮะมันเหมาะกับจักรวาลนี้มากแล้วมันมีความเป็นไทยสุดๆมันมีความเป็น local มากๆนะฮะก็ถือว่าเป็นงานที่ลงตัวนะนะก็ถือว่าเป็นงานที่น่าชื่นชมของพี่โขมนะเพราะพี่โขมเป็นคนที่ขยันมากคือมีหนังเยอะแยะแล้วมาต่อเนื่องตลอดนะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีอีกเรื่องนึงนะเรื่องข้างบ้านนะฮะก็แบบยอมเลยว่าแกเป็นคนที่แบบว่าทำงานถี่มากนะครับก็มันอาจจะมีทั้งที่สนุกบ้างไม่สนุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้สนุกนะพี่โขมอย่าด่าผมนะ <laughs> ผมไม่ได้ด่าหนังพี่นะ นี่คือชมเลยนะจากใจนะฮะคือรู้สึกว่า มันเป็นหนังที่โอ้ต้องชมต้องเชียร์เพราะว่าคือคนทำน่าจะเหนื่อยมากๆนะฮะก็คิดว่าทุกคนไม่มีใครอยากทำหนังห่วยหรอกนะฮะแต่ว่ายิ่งแบบยิ่งใช้เวลานานกับมันมากนะฮะก็คิดว่ามันก็คงจะออกมาแบบได้ผลตอบรับที่คนอยากจะดูอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างไวท์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานคือในโรงนี่คือเฮกันลั่นในหลายฉากมี cameo จากผู้กำกับดังๆเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยแนะนำฮะอยากให้ไปดูกันมากๆเลยนะฮะเป็นหนังที่ต้องดูในโรงแล้วต้องไปดูในโรงที่แบบคนเยอะๆด้วยนะฉะนั้นไปดูตั้งแต่วันแรกๆเลยดีสุดนะฮะนี่คือความแนะนำของผมนะแล้วก็คิดว่าไปดูแบบปล่อยจอยไม่ต้องไปคิดเรื่องความสมจริงอะไรเยอะเพราะว่าหนังนะมันก็จะมีความเว่อร์ๆวังๆอยู่แล้วนะฮะแต่ว่านี่คือชองของมันนี่คือสิ่งที่มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะสิ่งที่เสือเกิดมาเพื่อการนี้นะครับผมคือมีโฟคิงได้ก็ต้องมีสี่เสือได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาก็จะเรียกว่าเสือนั่นเองนะครับผมก็ไปดูกันครับผมวันที่23ตุลาคมจะเข้าโรงนะจ๊ะส่วนรายได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะจ๊ะ